การบอกเวลาในภาษาจีน ตอนที่หนึ่ง
现在几点了？
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
现在
ตอนนี้
点
โมง
小时
ชั่วโมง
分钟
นาที
秒
วินาที
差
ขาดหรือเหลืออีก
一刻
สิบห้านาที
半。
ครึ่ง หรือสามสิบนาที
你几点吃晚饭？
คุณกินข้าวเย็นตอนกี่โมง
七点半才吃呢。
ทุ่มครึ่งก็กินแล้ว
差三分就下午一点。
เหลืออีกสามนาทีก็บ่ายโมงแล้ว